ตัวท่านครับ ทางนี้เสื้อขาว ขวาครับขอบคุณครับ ไปตามกันเลยครับตามกัน ยังครับ ตามไม่ได้
พึ่งพาสื่อได้ตรงแผนกจัดฉากนี่ แต่ตอนนี้ ผู้บรรยายกีฬาเทคบอลหลักจากทีสปอร์ต 7มาแล้วนะครับคุณโกอัครพรจิตตำรวจ ที่พักภาคน้องๆแข่งกีฬาอยู่คนนี้ ต่อไปสำคัญครับเรียนเชิญนักกีฬาเทคบอลผู้สอนทุกท่านเลยครับ เรียนเชิญครับ นี่คือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับตั้งแต่ผู้ฝึกสอนและก็นักกีฬา ดีแชมป์โลกเลยนะครับ ผลงานล่าสุดคว้าแชมป์โลก1เหรียญทอง1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงนะครับในการแข่งขันที่จีน เรียนเชิญคุณชอนนะครับคุณชอนและเพื่อนๆสองท่านถ่ายหน่อย เป็นเกียรติหน่อยเป็นเกียรติกับทางมูลนิธิหน่อย อ๋อโอเค
ป้ายกดไลค์หน่อยนะครับยิ้มแย้มได้เลยนะครับภาพนี้ครับผม ครับ กล้องนี้ครับหนึ่ง กล้องหลังด้วยนะครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจบจากบรรยากาศถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวสื่อมวลชนจะมีขอสัมภาษณ์ท่านนายกท่านดร.ณัฐนะครับแล้วก็อาจจะมีนักกีฬาบางส่วนด้านล่างด้วยในขณะที่เหลือนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญที่ ด้านนอกก่อนเดี๋ยวทางเจ้าที่ก็จะมาจัดสถานที่เพื่อเราจะได้ทานอาหารกลางวันแล้วก็แลกเปลี่ยนอะไรด้วย